เนี่ยบรรยากาศนี่เห็นไหมมันแบบต้นไม้มันร่มรื่นมากแล้วพาเด็กมาวิ่งเล่นสบาย อยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกัน คิดถึงทุกคนเลยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนทุกคนเลยมานะวันไหนมีโอกาสมาเดี๋ยวพามาเที่ยวไป สวัสดีค่ะอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะแล้ววันนี้หญิงพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนสัตว์แห่งนี้ที่หญิงอยู่ชื่อว่า Zoo du Bois d'Arcy นะคะก็อยู่ห่างจากบ้านหญิงประมาณขับมา10 นาทีแล้วบรรยากาศก็แบบอย่างนี้เลยอ่ะบรรยากาศอย่างนี้เลยอ่ะจะมีสัตว์อะไรมากมายแบบให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศดีร่มรื่นมากเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเห็นในรายละเอียดว่าข้างในนี้เป็นยังไงต้องไปดูแต่ก่อนจะไปดูนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ที่ทางเข้าไปที่จอดรถ แน่ใจนะว่าเขาเปิดเท
C'est ouvert ou pas?
ธรรมชาติเกิน ที่จอดรถฟรีนะคะแต่ว่าไม่มีคนดูแลให้เรานะคะ เมื่อกี้เราซื้อตั๋วมาแล้วแล้วก็เราซื้อไออาหารให้สัตว์ด้วยใช่ไหมคะเอาแค่เอาไว้ตอนนี้เรามองเชียร์เลซานิโมซื้อมาให้เด็กสองคนเราจะเริ่มจากทางนี้ก่อนนะคะ
Commencez là.
เขาก็จะมีทางไว้ให้เรานะเป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ห่อละ 3 ยูโรใช่ไหม ห่อละ3 ยูโรเราซื้อมา2ห่ออันนี้ของนวาก็มีห่อหนึ่ง เดี๋ยวตรงไหนที่เขาอนุญาตให้เราให้อาหารสัตว์แล้วเราก็จะให้พวกเขาได้เนาะ ไปเลยลูกเราไปเดินชมกันครับนกยูงกำลังร้องเพลงพอดีจ้า
Il n'y a pas d'appareil, je vais faire comment?
โอ้ย เหมือนรู้ว่าเรากำลังถ่ายนะโชว์ซะสวยเชียว แม่หญิงชอบมากเวลาที่แบบว่ามาที่แบบนี้คือมันมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วหญิงเป็นคนที่ชอบต้นไม้ใหญ่มากๆอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าได้พลัง แล้วก็มาที่แบบนี้เรามันจะทำให้เราสดชื่นอากาศวันนี้20 องศานะคะก็แบบ กำลังดีอะอะไรก็ดีถึงแม้มันจะไม่มีแสงแดดครึ้มๆแต่ก็ไม่ร้อนมันก็เป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวให้พาไปดูต้นไม้ที่แบบเห็นแล้วมันแบบ มันมีพลังอะต้นไม้อันทรงพลังของเรา ดูความใหญ่ไหม
Les loups. Ils ont un corps plus fin, une tête plus petite et surtout pas les mêmes taches sur le poil.
ตื่นแล้วตื่นแล้ว อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้ภาษาไทย
C'est un capybara.
อะไรอะเอ้ยกบ
Un grenouille.
เขานอนอยู่ตรงนู้น
Il est plus grand.
กาปีบา ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ตัวจริงกับในรูปเหมือนกันนะเนี่ยตรงปกตรงปกอันนี้ตรงปก ยีราฟจ้าทุกคนเหมือนลูกป้อนเลย เขากำลังกินอยู่ เหมือนลูกป้อนเลยเนาะ
La girafe, elle a quoi?
เอเดนร้องเพลงยีราฟให้ฟังหน่อย เซดีโดซออ๋อเราสับสนเพลงลูกร้องเพลงไดโนเสาร์ให้เราฟังเราบอกให้ร้องเพลงยีราฟให้เราฟัง วันนี้วันเสาร์นะคะแต่ว่าคนก็ถือว่าเบาบางนะเพราะว่า เรามาเวลาที่เขากินข้าว
On ne leur donne pas à manger, ils ont déjà à manger.
อันนี้ไม่ให้อาหารนะคะตัวนี้เรายังให้อาหารไม่ได้เนาะ ดูตูดยีราฟไปก่อน นี่เป็นแผนที่ที่เราได้มาตอนเราเข้ามา
Papa, tu peux tenir ça, je peux tenir maintenant.
ฮัลโหลมาลาย คอกนี้เหมือนกับเขาจะอยู่กันหลายครอบครัวมากเลย
C'est ça les entiers.
ก็เท่าที่เห็นจะมีเหมือนกับมีม้าลายแล้วก็มีคล้ายๆตัวแพะเขาอยู่ด้วยกัน อย่างว่าเขาออกแบบในแต่ละกรงแต่ละที่ที่เขาดูแลสัตว์ได้ดีมากเลยนะมีความกว้างใหญ่สะอาดแล้วมัน adapt กับธรรมชาติได้ดีมากๆค่ะ โอ้ยดูมีลูกด้วยเขามีลูกตัวเล็กๆด้วยอ่ะ
Il y a plein de petits bébés, là, plein de petits bébés.
อ๋อ
Ils ont le même corps que toi.
น่ารักมาก
Les mêmes bras, les mêmes.
Et puis papa m'a fait même
มันมีตรงนู้นด้วยเหมือนลิงเลย
Regarde comment ils sont mignons là-bas.
เป็นตระกูลเดียวกัน กับลิงอ่ะตัวเป็นลิงแต่ว่า
C'est marrant dans la
หางเหมือนตุ๊กแกไหม ดูมันน่ารักมากเลยดูเพลินทั้งวันเลยเนี่ย นี่เขาลอดไปเห็นไหมคะเขาจะมีถ้ำของเขาลอดไปนะมีอุโมงค์ลอดไป แล้วข้ามไปทางฝั่งนู้นจะเป็นเกาะให้เขาวิ่งเล่น อันนี้เราเข้ามาถึงโซนสิงโตนะจ๊ะ เจอแล้วเจอแล้ว สิงโตแอฟริกานะคะเขากำลังนอนอยู่ นี่เพิ่งตื่นงวงเงีย
Qu'est-ce que ça fait rigolo?
คือนางนั้นก็เดินทำไมอ่ะเดินไปเดินมาเดิน entertain อย่างนี้เหรอรู้ไง นี่ก็ไม่สนใจนะ มีทำหน้าเหงาหงอยมาก
Oh, ils sont beaux.
อันนี้เรามาถึงบ้านหมาป่าสีขาวค่ะทุกคน นอนอยู่นู่นเห็นไหม
On est en 2007.
อุ้ยเราเจอตัวอะไรตัวหมีดำดูเขาเดินเล่นเราดีจังเลยเขากำลังเดินเล่นอยู่อุ้ยเด็กได้เจอชัดๆเลยอะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
Il vient de se laver, lui, non? Ses poils.
Il y en a un autre là-bas.
Lui, il est bien, bien propre.
เขาอยู่กันกี่ตัวอยู่กัน 2 ตัวเหรอ
<laughs> Regarde, c'est quoi ses poils, lui?
Lui, c'est nous à lui, il ressemble à un
โอ้ย ตัวนี้น้ำไม่อาบเลยลูก
lui, c'est nous à lui, c'est moi.
ไม่เหมือนเขาอาบน้ำแล้วแต่เขาไม่ได้แปรงขนนะ ดูความดุกดิกของตูดฮีอีกตัวหนึ่งเดินวนอยู่ทางนู้นตัวนั้นสะอาดกว่าตัวนี้โอ้ยน่ารักจังเลยลูกยิ้มหวานถ่ายรูปหน่อยเร็วโอ้ย
Pas les
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราหาเขาไม่เจอในกรงแสดงว่าเขาปีนต้นไม้อยู่
S'ils sont
คุณพระ เขาปีนต้นไม้ได้ด้วย
perchés dans les arbres. On a toujours vérifier dans les arbres qu'il y en a
มันคงจะน่ารัก มากเลยอะถ้าเกิดหมีตัวนี้ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อะ
Faut vérifier.
Non, ils sont que deux.
ไม่ยงนะเด้อเนาะ
Non, il n'y en a que deux.
ดูเขาทำกรงสำหรับหมีสองตัวได้ ใหญ่กว้าง
Ouais, il boit de l'eau.
หมีกินน้ำเพื่อนๆหมีกินน้ำ
Là où on va voir de l'eau.
ขอบคุณครับ เขาเจอดอกไม้สวยเข้ามาให้แม่ ดูแล้วเขาไม่มีความกลัวคนเลยนะเนี่ย
Les trucs qui attirent intérêt.
สวัสดีตัวเธอ เธออย่ามาใกล้ฉันมากฉันก็กลัวนะ เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นตัวเธอ น่ารักมากไม่ได้มีความกลัวคนเลยจนคนนี้เริ่มกลัวแล้วเนี่ย ถ่ายรูปคู่กันไหม ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ1 2ยิ้ม ไปนะคะขอบคุณค่ะไปเราไปกันต่อไปกันต่อ บิซงอเมริกนะคะตัวนี้ ใหญ่มากเลยตรงปกอีกแล้วเนี่ย ส่วนมากสัตว์ที่นี่เขาตรงปกนะทุกคน
Qui va en route.
โอ้ยวันนี้โชคดีจังเลยไปที่ไหนแล้วแบบว่าเขาก็เดินเดินโชว์ตัวให้เราดูตลอดเหมือนรู้ว่าเรากำลังทำคลิปอยู่แล้วเป็นอะไรแล้วกลายเป็นรูปปั้นแล้วเมื่อกี้เป็นสัตว์อยู่ดีๆตอนนี้เป็นรูปปั้นขอโทษค่ะอย่าหันมากลัวถามว่าเด็กตื่นเต้นอะไรมาสวนสัตว์ตื่นเต้นอะไรเจอสัตว์ตื่นเต้นไหมไม่ ตู้ขนมจ้าเหมือนเรามีความรู้สึกเหมือนเราได้เสียเงินนะเชรี อันนี้ก็มีตู้หยอดขนมปังแบบอัตโนมัตินะคะเผื่อใครหิวกระหายก็หยอดซื้อได้จ้า
Castor.
เอามาสัตว์เบาๆกันบ้างเป็ดจ้าทุกคนเป็ด สวนสัตว์ที่นี่เขาไม่ได้กลิ่นของขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่แล้วก็ไม่ได้กลิ่นของ
C'est qui? Doucement, doucement.
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเจอตัวใหม่เดี๋ยวไปดู ตรงจุดนี้เขาอนุญาตให้อาหารสัตว์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันดูว่าเขาจะทานหรือเปล่าอ่ะเชอรี่ ดูเขามาแล้วเขาเริ่มมากันแล้วก็รู้ว่าเอ้ยฉันมีอะไรกินนะฉันต้องได้อิ่มท้องแน่เลยดู ระวังนะคะลูก อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้เขาไปพร้อมกันเนาะ
Pas grave, prends, prends, non, pas grave, t'inquiète pas, il fait juste.
เขาจะไม่กัดมือเราใช่ไหมคะ
Non, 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 tu mets, voilà, tu prends au bout et tu pousses un peu dans sa bouche.
<laughs> C'est dégueulasse.
Il va, avec sa langue, il va prendre.
มาครับมาทางนี้ก็มีเธอ
Voilà.
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
Je vois qu'il y a ici.
ดูเขาเขาดิ
Il est trop beau.
ยังไม่เคยเห็นเขากวางใกล้ๆแบบนี้เลยนะ ของปลอมเหมือนพลาสติกอ่ะ
Moi aussi j'adore nourrir cet animal.
มีแมงวันเกาะอยู่ตัวนึงจริงไม่เคยได้สัมผัสใกล้ๆแบบนี้เลยจริงๆครั้งก่อนมาก็ไม่ได้ให้อาหารนะคะแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้มาใกล้ๆแบบนี้แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเด็กด้วยไม่ใช่สำหรับเด็กหรอกสำหรับแม่ก็ประสบการณ์ที่ดีเหมือนกัน มีความสุขจังเลยอ่ะมันร่มรื่นแล้วมันก็เงียบคนไม่เยอะ
Ah.
อย่างหนึ่งเลยที่จะบอกก็คือระบบการจัดการสวนสัตว์ของเขาดี มาก
Dernier là, hein, ça suffit là.
กรงแต่ละกรงน่ะกว้างมากไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยไม่รู้เขาทำยังไง โอ้ละลูก
Qui arrive, il a un poisson.
โอ้ยแล้วเขาได้ปลาด้วย
Il mange du poisson. Là, là, regarde l'autre là-bas, là. Il va manger son poisson tranquille.
สามีตื่นเต้นกับเราอีกเห็นสัตว์เอเชีย อันนี้ก็เป็นรอบที่2ที่หญิงมาที่นี่นะคะ ที่สวนสัตว์แห่งนี้ รอบแรกหญิงมากับรถเข็นเด็กยังเล็กอยู่ มันก็แตกต่างกันไปนะสถานที่เดียวกัน วาระและโอกาสต่างกัน มันก็ทำให้ฟีลลิ่งมันต่างกัน มันดีอ่ะทุกคนอยากให้มาแต่นี้ได้กลิ่น
Ah, du caca. Du caca, putain, les animaux,
Plein de crottes par terre là.
c'est vraiment...
เห็นไหมเห็นตัวอะไรไหมไกลๆไหมชะนีชะนีผัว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 
Ouais, j'ai été blessé à l'épaule. Oh là là.
โอ้ ว้าว ว้าว ถ้าเกิดนั่งดูแบบนี้หญิงนั่งดูได้ทั้งวัน
Toi, tu montes bien.
แต่ก็ กลัวเพื่อนๆจะนั่งดูได้ไม่ทั้งวันกับหญิงมันก็ต้องมีการตัดต่อออกไปนะ
Tu vas voir comment il a.
แต่มันดูเพลินมาก โอ้ดูดูดู ได้ยินเสียงนกไหมอ่ะเสียงนกชัดเจนมากตรงนี้ ไม่มีลูกแม่ไม่มีของกินลูกไปหาพี่โนอานู่นพี่โนอากับพี่เอเดนเขามีลูก
Tiens.
ขอบคุณค่ะ
Papa, papa, tout le monde se précipite sur moi. Tiens.
ขอบคุณค่ะ เอามา ใจเย็นๆใจเย็นๆ แม่ขอขนมให้เขากินหน่อยแล้วเขามาขอแม่เนี่ย เหมือนตุ๊กตาเลยดูขนเขาดิ ตัวอะไรไม่รู้ตัวตุ๊กตาที่เขาขายตามร้านขายตุ๊กตาเห็นไหมคะขนสีน้ำตาลที่เป็นหมีตัวใหญ่ๆ อ๋อสงสัยได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้ตัวนี้แหละ ดูเด็กดีใจเดี๋ยวเขาเจอนกยูงอ่ะ
Ne l'énervez pas, hein. Restez, t'approches.
อ๋อนี่คือสภาพตอนที่เขาหุบร่มแล้วดูเดี๋ยวนางจะกางร่มอีก
Il sort d'où lui? Il est comme ça en liberté?
Non mais c'est comme ça อุ้ยดูดูดูหัวเขาบนหัวเขานะ โอ้
Oh, il est trop beau quand il est en poubelle.
สวยจังเลยคุณ เราเดินตั้งแต่เราเดินมาเราเจอนกยูง3ตัวแล้วเราก็ลำแพนกันหลายตัวเลยเหมือนกันแสดงว่าที่นี่เขาปล่อยนกยูงนะดีนะเราก็ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กด้วยค่ะ เด็กมีความสุขสนุกกันใหญ่แม่ก็มีความสุขนะ มาเติมพลังบวกมาเติมพลังธรรมชาติให้กับตัวเองอ่ะ ดี
Bébé ici, c'est mieux là.
อุ้ยขอโทษค่ะ มาเขาเจอแกงเขาละ
C'est tout.
มาถึงทางออกแล้วนะคะ ตามธรรมเนียมก็ต้องมีของที่ระลึกขายเป็นของธรรมดา ออกมาแล้วนะคะแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ตอนเดินออกมาคนเยอะมากแถวยาวมาก แต่ว่าบ้านหญิงเนี่ยจะเป็นบ้านที่แบบไม่ชอบไปไหนมาไหน วันเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะไม่ค่อยออกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดออกจะออกช่วงเวลาที่คนเขากินข้าวกัน เพราะว่าคนก็จะไม่เยอะ มาถึงรถเราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย